ก่อนที่จะไปเปิดการ์ดกันนะครับผมนะมีข่าวสารอัปเดตกันสักเล็กน้อยนะครับผมก็วันที่ 1 เดือนกันยานี้เป็นต้นไปนะก็จะมีเว็บใหม่มาแล้วคือเว็บ Membership นะครับ ซึ่งเว็บนี้จะมาแทนเว็บไซต์ FC Member Privilege ที่เราเคยมีอยู่เนาะก็เนี่ย ปิดเว็บไซต์หมดเลยนะเว็บ Privilege แล้วก็ Welcome to the Club คือปิดไปเลยนะตั้งแต่วันที่31สิงหานะครับ ก็จะเปิดใหม่เป็น Membership แทนนะครับซึ่ง เว็บที่เปิดใหม่ก็จะแจกของรางวัลอันใหม่ด้วยนะก็ จะได้ของตามนี้นะคนที่เติม 1 พฤษภาถึง 31 สิงหานะครับและอยู่ระดับ ICON นะครับก็จะได้ของตามนี้เลยการ์ดบวก8อนะครับ ลุ้น 25 SR GRU ด้วยตัง4ล้านอะไรพวกนี้นะครับ อัพซ้ำป้องกัน 5 ล้านนะครับ คูปอง 40 cashback 100,000 SVP 30 วันนะครับ ส่งให้หลัง 7 วันทำการนะครับนะหลังจบซีซั่น นะครับแล้วก็ระดับแพลตินัมก็จะได้เป็นการ์ดอเหมือนกันจะเป็น 6-8 เนาะตัง2ล้านก็จะ drop ลงไปหน่อย ของก็เป็นประมาณนี้เลย FC cashback ก็คืนก็ประมาณ 50,000 นะครับ และระดับสุดท้ายจะเป็นระดับโกนะครับก็จะได้เป็น น่าจะเป็นอ 5-8 นะครับก็ตังก็ประมาณนี้เลย cashback ก็คืน 15,000 นะครับผม ก็ต้อง login เว็บนี้ก่อนนะเว็บใหม่ก่อนถึงจะระบบถึงจะเฮ้ยยืนยันว่ามี คนเข้ามาที่บัญชีนี้แล้วก็จะได้ส่งให้ประมาณนั้นนะครับต้อง login เว็บใหม่ด้วยนะถ้าใครที่ไม่ login อาจจะไม่ได้ นะครับผมแล้วก็ของรางวัล ที่ผู้เล่นที่เติม top พันภายในเดือน พฤษภาถึงสิงหาคนที่เกิดภายในเดือนนั้นนะก็จะได้ของรางวัลไปนะครับ จัดส่งให้ภายในเดือนกันยานะครับผมของรางวัลก็ top พันก็เตรียมรับกันได้เลย อนาคตก็จะมีระบบเว็บใหม่นะยอดเติมสูงสุดตามอันดับด้วยนะจะมีแบบรายเดือนและรายปีนะครับแต่ตอนนี้จะเปิดแค่รายเดือนก่อนรายปีจะต้องดูในอนาคตอีกทีนะครับผมนะก็ ประชาสัมพันธ์ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเว็บใหม่ Membership นะครับผม 8K มิมRCU top 100แล้วกันขอใบนี้วิดีโอ ตังมาเงียบเหมือนกันนะตังมาจบเหมือนกันแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะถ้าได้ตังค์อะ วิดีโอ เฮ้ย top 100 ICON ได้ปะ top 100 ICON ICON GRU CU ได้ไหม อ่ะ CU ICON GRU มา 40-50 ล้านไงต้องเอาประมาณนั้นใช่ไหม โด GRU ขอบคุณครับไปเลย โด GRU เอ้ย CU เฮ้ย ใครวะ70รายการ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ รายการ อุ้ย นึกไม่ถึงเลยว่าเป็นรายการ ลุ้น CF ไง ออกเงินถือว่าเงินถือว่าคุ้มถ้าเงินถือว่าคุ้ม มา ถ้าเงินถือว่าคุ้มแต่ถ้าแบบ BDO ท็อป100อะไรเงี้ยก็ไม่แน่ ไป หวานเจี๊ยบ แต่ไม่รู้มันคุ้มกว่าเงินหรือเปล่านะ BDO ลั่นๆมาให้พี่ชายผมทีฟูอะไรวะเนี่ย พี่ไปโอฟูอะไรวะ ช่างแม่งมัน 3 2 1เฮ้ยจูดเหรอ ใครวะ อุ้ย อุ้ย เชี่ยเจอลาดพี่ เชี่ย80อุ้ย เจอลาดพี่ชาย เรียกว่าใครวะอ๋อเจอลาดนี่วะ มากล่องแรกก่อน เอา BDO มา ไป BDO มาลุ้นกัน เอาแล้ว มีสิทธิ์ร่ำรวยครับ มีสิทธิ์ร่ำรวยอะไรอย่างงี้ มีสิทธิ์ร่ำรวย เอาละเอาละเอาละ BDO ใบ2ไป BDO 2ใบไป มีสิทธิ์ร่ำรวยละวันนี้ ไป มีสิทธิ์ร่ำรวย ไอ้ top 100มันพอได้ป่ะวะเดี๋ยวล็อกจอดเบสวะ มาครับ top 100 CUGRU ICON เฮ้ยขอลุ้นหน่อยขอลุ้นอยากลุ้นมั่งเห็นคนอื่นเขาลุ้นกันจังเองพวกเองรู้จักกันไหมวะ พวกเองรู้จักกันไหมวะน้อง หลวงปู่ลู่อ่ะรู้จักเปล่า พวกเองรู้จักกันเปล่า แต่ดูทีมชาติแล้วก็เข้าไปลุ้น มาครับ ไปนี้พร้อมแล้ว CUGRU ICON ไปแรก ไป ดูทีมชาติก่อนดูทีมชาติ แล้วก็ลุ้นกัน เกียร์อยู่อ่ะ เฮ้ย ตัวเลสเหรอ เฮ้ยตัวเลสเหรอ เฮ้ย หลวงปู่ลู่นะหน้าทอง <laughs> เฮ้ยตัวเลสปะ รองเท้าถ้าไม่ใช่ตำนานกูว่าเฮ้ย ไอ้เชี่ยตัวเลส ตัวเลส เฮ้ย ตัวเลส เนี่ย ไมอามี่ ใช่ปะวะ ตัวเลส200 ล้าน ไอ้เชี่ยตัวเลส132ปะ ไอ้เชี่ย ใส่แว่นรอเลย ใส่แว่นรอเลยรู้เลยตัวเลส อ่ะพร้อมแล้ว3 2 1ครับ200 ล้านครับ แล้วจะบอกว่าไม่รวยได้ไงวะ โอ้ ตัวเลส200 ล้านแค่นั้นแหละมาใบต่อไปเมื่อกี้โคตรลั่นแล้วใบเนี้ยมาดูว่าลั่นอีกแค่ไหน พร้อมแล้วครับ3 2 1ไป วิดีโอลั่นๆมาขอดูทีมชาติก่อนทีมชาติแล้วปิด นี่ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เบลเยียมป่ะ เฮ้ย ไอ้คลิปเมื่อกี้เบลเยียมเหรอ เฮ้ย อาซามันต้องรองเท้าไงวะไอ้เชี่ยเฟลนี่ป่ะ เสี่ยวเฟลนี่ว่ะไอ้เชี่ยอาซาได้ป่ะ ไอ้เชี่ยว่าเฟลนี่ว่ะกูไม่รอดหรอก ลืมไอ้ที่ลืมเฟลนี่เลยลืมไปมีเฟลนี่นี่ว่ะ ร้อยเท่าไหร่วะ133อาซา เฮ้ยไม่แน่ว่ะ มันต้องดูฝั่งเนี้ยความเร็วดูฝั่งเนี้ยได้ปะความเร็วดูความเร็วถ้าความเร็วเยอะใช่ เฟลนี่ว่าเฟลนี่ใช่ความเร็วไม่เยอะ ไอ้ เฟลนี่โอ้โห ไม่ง
แคปลงกลุ่มเลยพี่แคปชั่นเติม 3K ได้200 ล้านล้านคุ้มไหมครับ
อ๋อโอเคโอเค ไอ้เหี้ยกูลืมมันมีเฟลนี่นี่หว่าสัตว์นี่เสียดายชิบหายเลย
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, five, five, five,
อุ้ย ขอบคุณครับ
คุ้มแล้วครับ
ขอบคุณครับเสี่ยวโอซาขอบคุณมากครับ มา BDO ได้ลุ้นสัก2ใบไหม 2,500 รอบแรกใช่ไหม เออ ผมว่ามันคุ้มอยู่นะคร่าวๆเนี่ย3กล่องเนี้ยประมาณ 5-6 พันอะใช่ปะ รอบหลังอะนะ คุณว่ารอบหลังได้ประมาณ 5-6 6-7 พัน 5-6 พันปะ คุ้มนะ3กล่องไอ้เหี้ยโคตรเยอะ อ่ะกล่องแรก BDO ตังก็ไม่แย่นะแต่ไม่เอา25 R BDO มา ใบแรกมาละ BDO ได้ลุ้นได้ลุ้นมา ไปที่2 BDO ต่อมา BDO โอ้ท็อป100อ่ะโอเคไม่ได้ HR กูก็ดีใจแล้ว BDO ขอ BDO อีกใบหนึ่ง BDO BDO โอเค ไม่มี HR ไม่มีเงิน สวย มาที่ท็อป100 ICON ก่อนครับ CUGRU ICON มา ลั่นๆมีเห็นอยู่นะใบเนี้ย พร้อมแล้วเดี๋ยวดูทีมชาติด้วยแล้วก็ไปเลย3 2 1ไป มาเราจะรวยครับพี่วันนี้ CU อาราบาปะ ออสเตรียมีตัวเดียว อาราบา30 ล้านปะ อาราบา ดาบิดอาราบาเท่าไหร่22 ล้าน24ประมาณโซนนี้ ลั่นๆมาหน่อยเว้ย ตัวบนเชฟพวกอะไรพวกเนี้ยบนๆนะมีเยอะแยะ มา 3 2 1 BDO หรือขอ100 ล้านสักตัวหนึ่งให้ได้ลั่น ไปครับ ให้คุ้มกับค่าเดินทาง OCU อ่ะ อังกฤษ จูด มีใครบ้างวะเฟอร์ดินานด์ จูด เจอราร์ด ตูนี่ เบคแฮมเบคแฮม เบคแฮม เทน CU ก็ได้เทนก็อังกฤษ เมาส์โอ้โหเมาส์นะไม่ไหววะพี่ เบคแฮมก่อนมารองเท้าตำนานไหมถ้ารองเท้าตำนานมีลุ้น เจิดกับเบคแฮมอะไรพวกนั้น รองเท้าตำนานเอาละ เฟอร์ดินานด์มัน ความเร็ว125ใครวะลูนี่ปะ ว่าลูนี่วะ เปิดเลยแล้วกัน เจอ มีแล้วด้วย เจิด วิดีโอมา ไป วิดีโอ วิดีโอหน่อย เฮ้ยกระตุกวิดีโอ โอ GRU กูรู้แล้วอันเนี้ย วิดิต วิดิต มีอันเดียว GRU มีตัวเดียววิดิต วิดิต ใช่30วิดิต ว่าแล้ว ขึ้นมานั้นรู้เลยใช่ ตัง40 ล้านก็ดีนะ มา อะไรก็ได้ไม่ใช่ HR ท็อป100กับตัง40 ล้านแค่นี้ ไปครับ วิดีโอมา วิดีโอโอเค วิดีโอบอลลุ้นอีกแล้วมา วิดีโอบ้างดิช่วงนี้วิดีโอเงียบๆกันไม่รู้ ให้มันได้คึกครื้นหน่อยเว้ย หรือไม่สัก50 ล้านขึ้นว่ะ ให้ได้คึกครื้นมา3 2 1ให้ได้คึกครื้นวิดีโอหน่อยเร็ว ไป ซื้อตัวละหลักร้อยอะ มา โอ้ GRU อีกแล้ว เฮ้ยอังกฤษ GRU อีกแล้ว เฮ้ยจูดกระเจิด มีใครอีกวะ อังกฤษ GRU มาอีกแล้ว รองเท้าสารโช GRU ก็มีใช่ อ่ะดูรองเท้าถ้าเป็นตำนานก็ไม่แน่นะ ไอ้เชี่ยตำนานด้วย รองเท้าตำนานเจิดปะ นี่รองเท้าตำนาน เอาละ เอาละไอ้เชี่ยเจิดมา100 ล้านนั่นน่ะ เอนโดบ้าอะไร เจิดร้อยเท่าไหร่131ปะ ถ้าขีดหนึ่งมาใช่เลยไอ้เชี่ยเจิด เจิดไอ้เชี่ย เจิดพี่ เจิด ไอ้จัด ไอ้เชี่ยจืด ไอ้เชี่ย
Upside down.